สวัสดีครับพบกับผมไพศาลนะครับกับช่องริมหน้าต่างนะวันนี้เราก็จะมา อ่านกฎหมายน่ารู้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลานะครับก็ถือว่าเป็นการอัปเดตความรู้ด้วยนะวันนี้เป็นเรื่องของ การห้ามสูบกัญชาในที่สาธารณะนะครับอันนี้เป็นบทความกฎหมายน่ารู้ในเว็บไซต์ของกระทรวงยุติธรรมนะครับ เผยแพร่เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมนะครับพุทธศักราช 2565 นะครับ อันนี้ก็คือพูดถึงเรื่องของการห้ามสูบกัญชาในที่สาธารณะนะครับ กัญชามีสาร CBD นะครับเป็นตัวย่อนะ ก็ที่ช่วยทำให้ผ่อนคลายและไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายแต่ก็ยังมีสาร THC นะครับ และสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายและมีงานวิจัยพบว่าในกัญชาที่ มี THC ในปริมาณที่สูงถึง 12% จึงจะทำให้เกิดอาการมึนเมานะครับ และมีผลข้างเคียงอื่นๆเช่นปากแห้งกระหายน้ำ หัวใจเต้นเร็วดังนั้นการสูบกัญชาโดยตรง จะทำให้ร่างกายได้รับสาร THC มากเกินไปและส่งผลกระทบต่อร่างกายนะครับ มีผลกระทบดังนี้นะครับ 1. อาจเป็นตัวกระตุ้นให้การเกิด อาการจิตเภท เช่นเห็นภาพหลอนนะครับ 2. นะครับสูญเสียความจำระยะสั้นและรู้สึกหงุดหงิดง่ายนะครับ 3. ชะลอการทำงานของเซลล์สมองสมองประมวลผลช้านะครับ 4. นะครับส่งผลกระทบโดยตรงต่อพัฒนาการสมองของเด็กและเยาวชนนะครับ อันนี้ ก็คือผลกระทบที่ THC มีต่อร่างกายนะครับในกรณีที่ได้รับมากเกินไปนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับการสูบกัญชาจึงต้องมีการควบคุมนะครับไม่สามารถสูบในที่สาธารณะได้เพราะควันของกัญชาจะสร้างความรำคาญและอันตรายให้กับผู้อื่นได้นะครับ หากฝ่าฝืนจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช 2535 นะครับและที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตราที่ 27 ทับ และก็มาตราที่ 28/1 นะครับ ประกอบมาตราที่ 74 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 25,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ นี่ก็เป็น เอกสารที่จัดทำโดยงานประชาสัมพันธ์กองกลางสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับ นี่ก็ เป็นบทความที่เผยแพร่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ 2565 เดือนธันวานะ กัญชาหรือว่าอะไรก็ตามบนโลกนะครับผมว่าถ้ามันมากไปน้อย หรือว่ามันไม่อยู่ในจุดที่พอดีนะครับมันก็เป็นอันตรายเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ควันนะครับไม่ว่าจะเป็นบุหรี่กัญชานะครับการสูบในที่สาธารณะ ก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนควันมือสองหรือ เป็นควันบุหรี่มือสองให้กับผู้ที่ไม่ได้สูบ เป็นผลกระทบต่อสุขภาพคนอื่นเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้น อยู่ด้วยกันรับผิดชอบ สังคมนะครับรับผิดชอบส่วนรวมด้วยก็อันนี้ก็เป็นกฎหมายนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรกติกาที่เราใช้ร่วมกันที่ในประเทศนี้นะครับหวังว่า จะได้ความรู้นะครับกัญชา คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ